การเจรจาสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาได้เกิดข่าวชิงความได้เปรียบอย่างรุนแรง ซึ่งเกิดจากการถ่ายทอดข่าวที่ไม่ถูกต้องแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งข่าว หรือว่ากัมพูชามีเงื่อนไขเก้าข้อในการเจรจา ซึ่งไม่ใช่ความจริงเลยทีเดียว มาดูว่าความเป็นไปได้จริงหรือไม่กัน สรุปเรื่อง นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วกล่าวว่าข่าวที่ออกมาว่าฝ่ายกัมพูชาได้กำหนดเงื่อนไขอะไรต่างๆไม่เป็นความจริงเพราะเราไม่เคยคุยกันในเรื่องเงื่อนไข ทั้งนี้ยังมีการย้ำว่าต้องระมัดระวังในการให้ข่าวหลีกเลี่ยงการสร้างข่าวที่ไม่ถูกต้องและเป็นการได้เปรียบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจ การเจรจาสันติภาพที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับสี่เรื่องหลักซึ่งไม่ใช่เงื่อนไขเก้าข้อที่ถูกอ้างถึงในข่าวซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นปัญหาที่ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง สี่เรื่องหลักที่พูดคุยกัน ลดการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักจากพื้นที่ชายแดนสู่ที่ตั้งเดิม เก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติที่ทุกคนให้ความสนใจในขณะนี้ แก้ไขปัญหาการรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยเกี่ยวกับการหารือกันในระดับ จี บี ซี เพื่อนำแผนงานไปสู่การปฏิบัติ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด นายสีหศักดิ์ย้ำว่าการเจรจาสันติภาพนี้เป็นการพยายามแก้ไขปัญหาสี่เรื่องหลักเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเดินหน้าต่อไปได้โดยเฉพาะแต่ไม่มีการกำหนดเงื่อนไขเก้าข้อตามที่ถูกอ้างถึงในข่าว คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการเจรจาสันติภาพนี้จะสำเร็จได้หรือไม่มีอะไรที่คุณคิดว่าจะช่วยให้การเจรจาเป็นผลสำเร็จได้มากขึ้น คุณคิดว่าการสื่อข่าวที่ไม่ถูกต้องนี้มีผลกระทบต่อการเจรจาสันติภาพอย่างไรมีวิธีใดที่คุณคิดว่าจะช่วยป้องกันการถ่ายทอดข่าวที่ไม่ถูกต้องได้หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างมาร่วมพูดคุยกันได้เลย